สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ งานอาชีพรดน้ำต้นไม้ครับผม ก็เราสมัครงานครับสมัครงานเสร็จแล้วก็ <coughs> 500 บาท นะครับแล้วก็ วิ่งวิ่งวิ่งมาเปลี่ยนชุดตรงนี้ เปลี่ยนชุดเสร็จเราก็วิ่ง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 ไป วิ่งไปเลยนะฮะยาวๆตุ๊บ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  โดดไป ก็มันจะมี วงบอกอยู่ให้เรา ไปรดน้ำต้นไม้ครับ ให้ครบประมาณสัก20มั้งนับประมาณนะครับผมก็มาลองทำกันวันแรกนะฮะก็ ทำเรื่อยๆนะฮะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เรามาทดสอบว่าเรามันจะได้เงินดีหรือเปล่ามันเป็นงานของ เด็กใหม่นะฮะคนที่เข้ามาตอนแรกก็จะมาทำงานแปลว่าง่ายๆอาชีพง่ายๆกันนะครับมันมีหลายอาชีพนะครับนะ ตอนนี้คนก็เล่นกันประมาณ400กว่า500ติมนะวันนี้ฮะแต่ตอนนี้เหลือประมาณ300-400ละ คนเล่นเยอะครับงานรดน้ำต้นไม้ครับรดให้โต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 จนที่จะโตได้นะฮะ รอชมกันยาวๆเลยนะฮะรดน้ำต้นไม้ รดจนมันบอกว่ารดไม่ได้นะฮะ ไม่รู้เท่าไหร่เราก็ไปดูกันแล้วกัน รดแบบยาวๆ รดน้ำต้นไม้นะตอนแรกนึกว่าจะงัดกล้ามกันนะฮะไอ้หนุ่มนึกว่าจะงัดกล้ามกับไอ้หนุ่มนี่แหละนะฮะ ตอนแรกก็รดน้ำต้นไม้หลังๆน่าจะไม่รดแล้วฮะรดมือแล้ว <laughs> ตอนนี้น่าจะรดมือแล้วนะฮะ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ตอนแรกตกใจมานึกว่าหนุ่มจะชี้หน้าครับที่ไหนได้รดน้ำต้นไม้ครับ รดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชิลๆสไตล์แบบอเมริกันเป็นเพราะว่า นั่งดูดเนื้อแล้วว่ามันรดน้ำต้นไม้ชิวๆอะ ชาวสวนอะไรประมาณเนี้ย งานชาวสวน รดตั้ง10 ปีก็ยังเท่าเดิมครับนะเพราะว่าเรามันเติบโตปกติแล้วต้นไม้ เราก็ต้องรดน้ำให้ ชุ่มฉ่ำ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มน่าจะไปละสมองลอยละ เขาน่าจะดูดเยอะนะครับคนนี้ เขาลอยอยู่บนฟ้า เรารดน้ำอ่ะเดี๋ยวผมก็ทำคลิปว่ารดน้ำยังไงให้ได้ส้นตีนนะฮะ ผมว่าน่าจะได้ส้นตีนนะฮะถ้าผมทำคลิปนะครับ รดน้ำยังไงให้ได้ส้นตีนมีวิธีรดอยู่นะไปรดบนหัวมันนะฮะได้ตีนแน่นอนงานเนี้ยไปรดที่ส้นตีนมันก็ได้นะฮะรับรองได้ส้นตีนแน่นอนไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิปแบบนี้นะฮะมีโอกาสก็เลยจัดทำคลิปสักหน่อยนะฮะปกติผมทำในคลิปโป๊อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ใช่ครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะครับ เดี๋ยวเราให้มันเต็มก่อนแล้วก็ว่ามันจะได้สักกี่บาทกันนะครับงานรดน้ำต้นไม้ครับผม เห็นเขาบอกว่างานอาชีพรดต้นไม้มันสบาย ผมก็เลยอยากมารดบ้างนะฮะ ปกติผมจะรดใส่มือเขาอะรดแบบ มีคนตายแล้วประมาณเนี้ยรดน้ำศพอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ขอเปลี่ยนแนวหน่อย มารดน้ำรดไม้แทนแล้วกันนะฮะ อยากเปิดวะล่ะ เปิดไอ้ตัวนี้เลยไหมอ่ะยืนรถอยู่ข้างๆนะเปิดแม่งอะไรเงี้ยก็ให้รดน้ำ <laughs> ไปรดอะไรตรงนั้น รดดินเลยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนี่น่าจะรดดินมากกว่า นี่ถ้าฉี่ใส่ต้นไม้ได้คงฉี่ไปแล้วนะฮะ รดน้ำแบบไม่ต้องใช้แบบอะไรอะฉี่ใส่แม่งเลย แต่ตอนนี้เราก็จะถึง 20 ตอนแล้วนะฮะที่เรารดน้ำกัน พอดีว่ามันมีคนเปิดแพรครับน้องๆอยากโดนช้อนแกงอะจัดให้มันปะ
ดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนช้อนแกง
เสร็จ 20 ตอนเราก็ขึ้นมา บนนี้กันเลยนะครับ นี่ ปุ๊บ แล้วก็ตัว Y นะฮะ ปุ๊บ แล้วเราเช็คดูได้กี่บาท อ่ะ 300 บาทนะฮะ ถือว่าคุ้มไม่คุ้มก็คิดกันเอาเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม